ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ Form of Tense กันนะคะ Tense ในภาษาอังกฤษมีอยู่ทั้งหมด 12 tense นะคะ มีอยู่ทั้งหมด 12 tense ใน 12 tense นั้น เวลาที่เราจะสร้างประโยค เราจะต้องคำนึงถึงตัวฟอร์ม 1. นักเรียนจะต้องจำฟอร์มของแต่ละ tense ให้ได้ เมื่อจำฟอร์มของแต่ละ tense ได้ นักเรียนจะไปเขียนประโยคได้ถูกต้อง หรือว่าเวลาที่เราใช้ตัว verb ในแต่ละรูปของ sentence เราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าในฟอร์มนี้รูปประโยคของ tense นี้มันจะใช้ verb อะไร เพราะฉะนั้นในแต่ละ tense มันจะมีฟอร์มของมันแยกย่อยกันออกไป tense จะมีอยู่ทั้งหมด 12 tense นะคะ ใน 12 tense นั้นก็จะมี simple มี continuous มี perfect มี present perfect แล้วก็มี present perfect con มี past tense past con past perfect past perfect con future future con future perfect แล้วก็ future perfect con เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า tense ที่มีอยู่ทั้งหมด 12 tense เวลาเรามาเขียนประโยคบาง tense เนี่ยอาจจะยังไม่ได้นำมาใช้ หรืออาจจะไม่ได้อยู่ในรูปประโยคที่เราศึกษาโดยการอ่านหรือโดยการเขียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ไว้ทั้งหมด 12 tense ว่าฟอร์มของแต่ละ tense มีอะไรบ้าง เรามาดู tense ที่ 1 กันเลยนะคะ ใน tense ที่ 1 มันจะเป็น present simple form ตัว F หมายถึง form form หมายถึงรูปประโยค เป็นรูปแบบของประโยค ตัว S หมายถึง subject ในรูปของ present simple subject ตามด้วย verb ช่องที่ 1 subject plus verb ช่องที่ 1 singular subject หมายถึงถ้าประธานเป็นเอกพจน์ verb ช่องที่ 1 จะมีการ plus s es ด้วย ในรูปของ simple ถ้าเป็น plural subject plural subject รวม I กับ you ไว้ verb ช่องที่ 1 จะเป็น verb ช่องที่ 1 คงเดิมปกติ โดยไม่มีการเติม s es ตอนนี้เวลาที่เราสร้างประโยค 1 เราใส่ subject ดู subject subject เป็น singular โอเค verb ช่องที่ 1 จะต้องมีการ plus s es นะ แต่ถ้า verb subject เป็น plural หรือรวม subject ที่เป็น I กับ you verb ช่องที่ 1 ก็จะคงปกติตามเดิม ไม่มีการเติมใดๆ ตอนนี้การเติม s es หรือกฎการเติม s es หลัง verb นั้น เราจะได้เรียนรู้กันใน อีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นลักษณะของฟอร์มของแต่ละ tense ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามารู้ไอตัว helping verb helping verb ก็คือตัวที่เป็นกริยาช่วย ที่เราจะเอามาช่วยมันเพื่อสร้างเป็น negative negative คือสร้างเป็นประโยค ปฏิเสธ หรือสร้างเป็น question form การที่เราจะสร้างเป็น negative หรือ question เนี่ย ถ้าเราสร้างเป็น negative ไอ้ตัวที่มันเป็น รูปของ negative มันจะต้องมี not อยู่ตามหลัง verb ช่วย ตอนนี้ถ้ามันไม่มี verb ช่วย ในประโยค tense บาง tense อาจจะมี verb ช่วย helping verb ให้เราเห็น แต่บาง tense อาจจะไม่ได้ให้เราเห็นตัว ฟอร์มของตัว helping verb นั้น เราก็จะต้องรู้ว่าตัว helping verb ที่จะมาช่วยสร้างให้เป็น negative และ question มันคือตัวอะไร สำหรับ present simple helping verb ที่จะนำมาช่วยก็คือ do does do ก็จะใช้กับ subject ที่เป็น plural รวม I กับ you does จะใช้กับ subject ที่เป็น singular เพราะฉะนั้นเวลาเราจะสร้าง negative สร้าง question form ก็จะใช้ do does เป็น verb ช่วย ต่อไปใน tense ที่ 2 tense ที่ 2 จะเป็น present continuous present continuous ก็จะเป็นรูปฟอร์มของมัน subject บวก verb to be บวก verb ing verb to be ตรงนี้ verb to be ของมันก็จะเป็น is am are ใช้ตาม subject ตัวใดใช้กับตัวใดนักเรียนน่าจะพอ เข้าใจแล้วนะคะ ตอนนี้ verb to be is am are แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing การที่เอาตัว verb มาเติม ing มันก็จะมีกฎการเติม ing ของมันอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะสร้างรูปประโยคที่มันเป็น present con ก็จำไว้เลยว่า subject บวก verb to be บวก verb ing ตัว helping verb ที่จะมาช่วยสร้างให้เป็น negative และ question form ก็จะเป็น is am are จับ is am are ไว้หน้าประโยค sentence ก็จะกลายเป็น question เติม not เข้าไปหลัง is am are sentence ก็จะกลายเป็น negative sentence อันนี้คือฟอร์มของ continuous ต่อไปค่ะ จะเป็นฟอร์มของ past tense past tense เหตุการณ์ในอดีต จบในอดีต เพราะฉะนั้นถ้าเป็น past tense subject บวก verb ช่องที่ 2 ใน verb ช่องที่ 2 ก็จะเป็น verb ที่เป็น regular verb กับ irregular verb ถ้าเป็น regular verb หมายความว่าเป็น verb ที่เติม ed ถ้าเป็น irregular verb หมายถึง verb ที่มันเปลี่ยนรูป เพราะฉะนั้นตัวที่เป็น regular irregular verb นักเรียนก็น่าจะพอเดาออกนะคะ ตัวที่มันเป็น irregular verb ส่วนใหญ่เราก็จะเกิดจากการท่องจำอยู่แล้ว go เป็น went swim เป็น swam อย่างเงี้ย ตอนนี้ตัว helping verb ที่จะมาช่วยให้มันเป็น negative และ question form ก็จะเป็น did did จะใช้ได้กับประธานทุกตัว นำ did วางไว้หน้าประโยค verb ที่เคยเป็นช่องที่ 2 ก็จะถูกเปลี่ยนกลับมาเป็นช่องที่ 1 เติม not เข้าไปหลัง did นั่นก็จะทำให้ประโยคเป็น negative เมื่อใช้ did แล้วรูปประโยคตัวที่เป็น verb ก็จะต้องเปลี่ยน verb ช่อง 2 กลับไปเป็นช่องที่ 1 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นลักษณะประโยคแบบนี้จะเป็นรูปประโยคที่เป็น past tense นะคะ เป็นฟอร์มของ past tense ต่อไปจะเป็น future future tense จะเป็นรูปที่เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดในอนาคต เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดในอนาคต เหตุการณ์ที่จะเกิดในอนาคตมันจะมี2ฟอร์ม ฟอร์มที่ 1 ก็จะเป็น subject บวก will shall บวก verb ช่องที่ 1 will shall shall เราจะใช้กับประธานที่เป็น I กับ we นอกนั้นเราก็จะใช้ will ส่วนอีกฟอร์มหนึ่งก็จะเป็นฟอร์ม subject บวก be going to be going to กับ is am are going to แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ 1 เพราะฉะนั้นมันจะมี2ฟอร์ม การที่จะใช้ will shall หรือการที่จะใช้ be going to มันก็จะมีหลักการใช้ของมัน เราก็จะได้ศึกษาในลำดับต่อไปนะคะ ส่วนเวลาที่เราจะมาสร้างเป็น negative และ question ถ้าเป็น helping verb ของฟอร์มแรกก็จะเอา will shall เป็น helping verb เลย ถ้าเป็นฟอร์มที่ 2 ก็จะเป็น is am are ใช้เป็น helping verb ต่อไปใน ต่อไปในฟอร์มของ present perfect present perfect จะเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่อง เหตุการณ์ที่จบสิ้นลง เพิ่งจบสิ้นลง เหตุการณ์ที่เป็นลักษณะของการทำสิ่งนั้นๆ เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้ฟอร์มของ present perfect subject ตามด้วย has have has หรือ have และก็ตามด้วย verb ช่องที่ 3 verb ช่องที่ 3 ก็จะเหมือนกันกับ verb ช่องที่ 2 ก็คือมันจะเป็นได้ทั้ง regular แล้วก็ irregular verb ตัวไหนที่มันเป็น irregular verb มันก็จะเป็นลักษณะของการท่องจำ Helping verb ที่จะมาช่วยให้เป็น negative และ question form ก็จะเป็น has กับ have เลือกใช้ตามตัวที่เป็นประธาน ฟอร์มต่อไปนะคะจะเป็น past con past con จะเป็น tense ที่เราส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น tense คู่ ใช้เป็น tense เดี่ยวก็ได้ แล้วก็ถ้าไปใช้เป็น tense คู่ past con ก็จะคู่กับ past tense รูปฟอร์มของ past con subject บวก was were บวก verb ing was were was were was ก็ใช้กับ subject ที่เป็น singular were ก็ subject ที่เป็น plural แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing helping verb ก็จะเป็น was were เราสามารถที่จะเอา was were มาทำให้เป็น negative และ question form ได้ ต่อไปค่ะ เป็นฟอร์มของ past perfect past perfect ก็จะเป็น subject บวก had บวก verb ช่องที่ 3 past perfect ก็จะเป็น tense คู่เหมือนกัน past perfect ก็จะใช้คู่กับ past tense ตอนนี้วิธีการใช้เราก็จะสอนไปในอีกลำดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้มาดูตามฟอร์ม subject บวก had had จะใช้ได้กับประธานทุกตัว แล้วก็เป็น verb ช่องที่ 3 helping verb ก็คือ had จับ had เอาไปไว้หน้าประโยคเป็น question form เติม not เข้าไปเป็น had not หรือ hadn't ก็เป็น negative form ต่อไปก็จะเป็น present perfect con present perfect con subject บวก has have เลือกใช้ตามประธานแล้วก็มี been แล้วก็บวก verb เติม ing อันนี้จะเป็น present perfect con present perfect con เราก็จะเอาตัวที่เป็น helping verb คือ has have จับไว้หน้าประโยคหรือไม่ก็เติม not เข้าไป อันนี้ก็จะเป็น present perfect con ต่อไปจะเป็น past perfect con past perfect con ก็เปลี่ยนจาก present perfect con มาเป็นเปลี่ยน has have ให้กลายเป็นเปลี่ยนเป็น had เพราะฉะนั้น had ก็จะเป็นตัวบ่งบอกความเป็น past ตรงนี้ก็จะเป็น past perfect con subject บวก had บวก been บวก verb ing helping verb ที่จะมาเป็น negative และ question form ก็จะเป็น had ต่อไป ต่อไปจะเป็น future นะคะ เป็น future con future con ก็จะเป็น subject บวก will บวก be บวก verb เติม ing subject บวก will บวก be บวก verb ing อันนี้จะเป็น future continuous future continuous ตัวที่มันจะมาเป็นnegative helping verb ที่จะทำหน้าที่ช่วยให้เป็น negative และ question form ก็คือ will ก็จับ will ไว้หน้าประโยคเติม not เข้าไปหลัง will อันนี้จะเป็น future con ต่อไปฟอร์มของ future อีกฟอร์มหนึ่งก็จะเป็น future perfect future perfect เพราะฉะนั้น future perfect subject บวก will บวก have บวก verb ช่อง 3 ตัวที่เป็น future ก็จะเป็น will ตัวที่เป็น perfect ก็จะเป็น have verb ช่อง 3 verb ช่วยก็จะเป็น will เราจะทำตัวที่เป็น negative และ question ที่คำว่า will นะคะ ที่มันจะมาเป็น helping verb ต่อไปเป็น future perfect con future perfect con จะเป็นตัวรูปฟอร์มก็จะเป็น subject บวก will บวก have บวก been บวก verb เติม ing อันนี้จะเป็น future perfect con verb ที่มันจะทำหน้าที่ที่เป็น helping verb ที่มันจะมาช่วยเป็น negative และ question form ก็จะเป็น will นะคะ ตอนนี้รูปต่างๆของฟอร์มเนี่ย นักเรียนจะต้องใช้เวลาศึกษาแล้วก็จำฟอร์มของแต่ละฟอร์มให้ได้ จำเป็นฟอร์มเป็นลักษณะของฟอร์มสั้นๆให้ได้ ในส่วนของ present มีอะไรบ้าง ในส่วนของ past มีอะไร และในส่วนของ future มีอะไร เพราะฉะนั้นในฟอร์มต่างๆ ก็สามารถจะเป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้นักเรียนจำในเรื่องของรูปประโยคของแต่ละ tense ซึ่ง tense ต่างๆ มีอยู่ทั้งหมด 12 tense ถ้าเพิ่มความเข้าใจในการเรียน นักเรียนอาจจะทำเป็นลักษณะของ map เป็นลักษณะของ map ที่มันเป็นฟอร์มของ tense เอาไว้ใช้ดู หรือไว้ใช้ศึกษาเวลาที่เราจำฟอร์มของแต่ละ tense ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มของแต่ละ tense ก็เป็นเรื่องสำคัญในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้มิจะฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มเอาไว้แค่นี้นะคะ